สวัสดีครับครับวันนี้ผมก็จะมาพาสร้างระบบออกของหรือระบบออกไอเทม อ่ะ ก่อนอื่นเลยไปที่ integer ไม่ใช่สิ Texture Editor ฮะ ติดปากแล้ว อ่ะ ก่อนอื่น set item เอาไป new variable นะครับ ตัวแปร อะไร item ติ๊ก แล้วก็ item create item ท้ายนะครับ ติ๊กเหมือนเดิม และอะไรอีก อ่ะ เอาไปแค่นี้ก่อน อ่ะ new event unit แล้วก็ unit event ไปที่ ตัวนี้นะ คือใช้ item เอ้ย ไม่ใช่สิ อันนี้เป็น set item เป็นค่าปกติก่อน เรามาเซตค่าก่อน set variable item หนึ่ง ผมเอาเป็นนี้แล้วกันนะ เอาสักสามอัน item สอง เป็นหมวก สาม เป็นหน้ากากแล้วกัน แล้วก็ new action ไป set variable อีกเป็น item create หนึ่ง ให้เป็นอะไร อ่ะ ทีนี้ add item เมื่อ อ่า new new event ก่อน unit แล้วก็อันที่เราเลือกไปเมื่อกี้ อ่ะ สั่งไข่เมื่อ ถ้าอะไร hero อ่า hero hat เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน เนี่ย ไอเทมหนึ่งที่เราสร้าง ไอเทมหนึ่ง ก๊อป แล้วก็วางวาง ไอเทมสอง ไอเทมสาม New action ไปที่ไอเทมแล้วก็ remove อ่ะ อันนี้นะ ตัวนี้ อันเมื่อกี้ที่เราเลือก ถ้าเลือกเป็นแบบ unit แบบไหนก็เอาเป็นแบบนั้น ถ้าเอาเป็น teacher teachering unit ก็เอาเป็นอันนี้ตลอดนะ อ่ะ ผมเอาเป็นนี้ ไอเทมหนึ่ง อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเลขสอง สาม Special Effect Unit ผมจะเอา Head Unit อะไรที่เอาเมื่อกี้ก็เอาอันนั้นต่อไป อ่ะ Effect เราจะเอาอะไร มาเลือก ผมเอานี้ ก๊อปวาง แล้วก็ Destroy ทำลาย New Action ไปที่ Hero Clean Item Item Create หนึ่ง อ่า อ่า ถ้ามีอันอื่นอีกเราก็ต่อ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 ลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ต่อไป ถ้ามันเต็มล่ะ ช่องมันเต็ม New Event ไปที่ Unit แล้ว อ่า เมื่อกี้ Unit Event เลื่อนลงมาที่ อ่ะ อันนี้นะ Targeting Add Object Add Object อ่ะ อ่านถูกอ่านผิดนะครับ อ่า New Action ตัวสร้างเงื่อนไข ไปที่ integer integer แล้ว อ่า carry อะไรเนี่ย ผม อันนี้ผมจะเลือกเป็น triggering นะ เท่ากับ หก คือจำกัดมันอยู่ที่ หก ใช่ไหม อ่าหก ตรงนี้มีอะไร สร้างตัวสร้างเงื่อนไขขึ้นมาอีก ไปที่ Hero Hat Item อ่า อันนี้ item หนึ่ง อ่า item สอง อ่า สร้างเงื่อนไขกันอีก ไปที่ item นะ อ่า อ่า target item คือ ไอ item ที่เราคลิก สั่งมันคลิก คือ item สามใช่ไหม อ่า และ เราต้องมาสร้าง นี้ด้วย สร้างแบบว่า ให้มันอยู่ในระยะประมาณ สองร้อยห้าสิบ อ่ะ distance bit เนี่ย bit อะไรมิทวิตก็ว่าไป มิทวิต นะ unit ของเรา ส่วนตรงนี้เปลี่ยนเป็น position of item แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น อ่า target item ให้มันน้อยกว่า หรือเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ระยะประมาณนี้ คือระยะ ระยะแบบ สองร้อยห้าสิบ แล้วเรากดปุ๊บ มันก็จะรวมของให้เลยอ่ะ ไปที่ unit เหมือนเดิม แล้วไม่และไม่ใช่ unit สิ นี่ action แล้วไปที่ remove อ่า อ่า แต่ว่า ถ้าแต่ละ Texture Editor หรือแต่ละอันเนี่ย แต่ละ Texture เนี่ย ถ้าเราสร้างเงื่อนไขไม่เหมือนกัน ในหน้าใน หน้านั้นๆ มันก็จะไม่ติด นะ ไอเทมหนึ่ง ไอเทมสอง และอันนี้เป็น target คือมัน มันยังไม่ ไม่ได้เข้ามาอยู่กับฮีโร่เพราะฉะนั้นเราไปที่ไอเทม remove target item อ่าตัวนี้นะ แล้วก็ ก๊อปอันเดิมมาก็ได้อ่ะ ก๊อปมาวางเลย แต่เปลี่ยนตรงนี้ เป็นอ่า triggering unit ตรงนี้ก็เหมือนกัน อ่าแค่นี้ก็ได้ ถ้า อ่ะ ก๊อปตัวนี้มาก๊อป วาง ลบนี้ออก อ่ะทีนี้ ถ้ามันมากกว่าสองร้อยห้าสิบ อ่าระยะมากกว่าสองร้อยห้าสิบ เราให้มันทำไง อันนี้ลบออกนะลบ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  new action ไปที่ unit เราจะให้มัน เดินไปหา ไอเทมนั้นอ่ะ unit unit อะไร move to move to move to อ่ะ อ่ะ ทีนี้ ก๊อป ตัวนี้มาวางต่อ แล้วเปลี่ยนจาก สองเป็นสาม ตรงนี้ก็เป็นสองแทน เหมือนกันนะตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นสาม คนที่ทำก็ระวังให้ดีด้วยนะครับ อ่ะ ตรงนี้เป็นสาม หนึ่ง ไม่งั้นไอเทมอาจจะ เสียไปเลยก็ได้นะ เสียแบบ โอ้ ทำไมถึงเสียก็จะว่า โทษผมไม่ได้นะ อ่ะ ไม่มีต่อละ มีอยู่แค่นี้ มีอะไรผิดหรือเปล่า ดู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 ก่อน โอเค งั้นเราไปทดสอบกันดีกว่า ก็เลยสร้างไอเทมขึ้นมา ไอเทม อันนี้ใช่ไหมที่เราเซตไว้มีอะไรวืด แล้วก็หน้ากาก อ่ะ เราไปทดสอบกันดีกว่า อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในการทดสอบ จะเอาฝั่งนี้สามอัน ตรงกลางสามอัน แล้วที่ทีนี้มันมีปัญหานิดหน่อยก็คือเวลาเราคลิก เวลาไอเทมมันเต็มมันจะบอกว่า อ่ะ แล้วทีนี้มันจะเดินไป เฉยๆ แต่ถ้า อยู่ อ่า ภายในระยะ สองร้อยสิบ เรากด มันก็จะติดเลย ในทีนี้มันเหลือช่องว่างแล้ว ก็เหมือนจะ ตามที่เราตั้งเงื่อนไขแบบ มีไอเทมนั้นๆ สามชิ้น อ่ะ มันจะเป็นแบบออกของแบบปกติ
I'm coming through. Move it. I'm coming through. Move it. Inventory is full. Brilliant.
อ่ะ
I'm coming through. Move it.
ครับ คลิปนี้ก็จบ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาต่อเรื่อง ของไอเทม จะเป็นแบบ ซื้อจากร้านแล้วกัน เป็นไอเทมที่ซื้อจากร้านค้า จะเป็นยังไงแล้วมาชมกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ